สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับฟังก์ชันนะครับที่พวงมาลัยนะครับในรถ All New MU-X นะครับว่าปุ่มทางด้านขวามือผมเนี่ยนะครับด้านนี้เนี่ยนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากนะครับสามปุ่มทางด้านล่างก่อนนะครับว่าสามปุ่มเนี้ยนะครับมีหน้าที่ทำอะไรนะครับบนหน้าจอนะครับในตัวของมาตรวัดนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นการสไลด์นะครับซ้ายขวานะครับในฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่นะครับเราสามารถดูไมล์กิโลนะครับระยะทางที่ A ที่ B นะครับก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับซ้ายขวา แต่ถ้าเราต้องการไปตั้งค่านะครับ เราก็กดสไลด์นะครับมาเรื่อยๆนะครับ แล้วไปหยุดตรงที่ตำแหน่งตั้งค่านะครับ ปุ่มกลางนะครับ ปุ่มกลางเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นการตกลงนะครับ เข้าไปในตัวของเมนูตั้งค่าต่างๆนะครับ ว่าเราจะไปตั้งค่าภาษาตั้งค่าบำรุงรักษา ตั้งค่ามาตรวัดต่างๆนะครับ ระบบไฟฟ้าในตัวถังนะครับ ถ้าเราต้องการไปตั้งภาษานะครับ เราก็ยืนยันนะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับ อังกฤษไทยนะครับเนี่ยกดขึ้นได้เลย ถ้าเราต้องการเป็นไทยปุ๊บเราก็กดยืนยันตกลง แล้วก็สิ้นสุด เท่านี้เองนะครับสามปุ่มทางด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะมาแนะนำนะแนะนำในตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปุ่มนะครับ ควบคุมระบบความเร็วแบบแปรผันหรือ cruise control นะครับ ที่ทาง Isuzu Mu-X เนี่ยเขาบอกว่านะครับสามารถตั้งค่าแล้วก็ให้รถเนี่ยนะครับวิ่งตามทางคันด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ไปจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หรือศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การเปิดการใช้งานนะครับเนี่ยปุ่มนี้เลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เป็นการเปิด Standby Mode นะครับ จะมีตัวครอบสีเขียวนะครับ เพราะรถตัวนี้จะมีกล้องนะครับคู่หน้านะครับ ที่เป็นตัวจับนะครับ ก็คือตัว เอ ดี เอ เอส นั่นแหละฮะนี่นะครับ เราเปิดเลยนะครับ แต่ระบบตัวนี้นะครับ เมื่อเราขับรถไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะทำงานตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เราก็เซตลบหรือเซตบวกก็ได้ครับ เพื่อเป็นการล็อกนะครับ ตัวระบบ cruise control ก็จะแดงสถานะตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวในตรงนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับสามารถเพิ่มความเร็วได้ก็คือบวกหรือลบ นะครับหรือลบ นะครับ ตัวนี้คือตัวตั้งระยะห่างจากรถคันหน้านะครับไกลสุดนะครับอย่างที่ผมตั้งเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ที่ อ่าหกสิบเมตรนะครับถ้าลดมาหนึ่งตำแหน่งนะครับจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเมตรนะครับตำแหน่งกึ่งกลางมาตรฐานนะครับแล้วก็ใกล้สุดก็คือสามสิบเมตร นะครับแต่ถ้าเราออกไปแล้วนะครับเราตั้งไว้สักหกสิบเมตรก็ได้ก็คือระยะไกลสุดจากรถคันหน้า นะครับ บวกสามารถเพิ่มความเร็วได้กดบวก นะครับหรือลบนะครับก็คือลดความเร็วได้ แต่ถ้าเราแตะเบรกนะครับระบบ cruise control แบบแปรผันก็จะยกเลิก นะครับจะยกเลิกนะครับ ถ้าเราอยากได้ค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะครับกลับมาให้มากดตัวนี้ resume นะครับ res ตัวนี้นี่ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็คือ cancel ก็คือยกเลิก นะครับยกเลิกชั่วคราวก็ได้แต่ถ้ามาอีกหนึ่งโหมดนะครับ เปิดมาอีกหนึ่งโหมด นะครับที่หน้าจอนะครับจะเปลี่ยนโหมดนะครับตัวนี้นะครับเป็น แอล ไอ เอ็ม ก็คือเป็นตัว นะครับที่เราสามารถตั้งความเร็ว ใน เส้นทางนะครับที่มีความเร็วกำหนด นะครับสมมติเราตั้งมาที่โหมดนี้ นะครับผมก็จะล็อกแล้ว นะครับจะเป็นไฟสีเขียว นะครับถ้าผมบวกไปเรื่อยนะครับผมกำหนดในเส้นทางเนี้ย วิ่งไม่เกิน แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เมื่อเวลาผมกดคันเร่งไปแล้วนะครับรถก็จะมีความเร็วแค่แปดสิบ นะครับตามที่เราตั้งเลยนะครับจะไม่วิ่งมากกว่าแปดสิบแล้ว นะครับ อันนี้คือการตั้งความเร็วนะครับในเส้นทางที่เรากำหนดนะครับเราไม่ต้องกลัวใบสั่งอีกต่อไปนะครับสำหรับรุ่น MU-X รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิก นะครับก็คือแค่กด cancel นะครับ ตัวนี้ก็หายไปแต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้ง นะครับก็จะเป็นการปิดระบบทั้งสองระบบ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบนะครับการแนะนำนะครับในการใช้งานนะครับ ปุ่มควบคุมนะครับทางด้านพวงมาลัยทางด้านฝั่งขวาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ